ประธานาธิบดีเฮติโดนลอบสังหารถึงแก่อสัญกรรมคาบ้านพักยังระบุตัวกลุ่มผู้ลงมือไม่ได้ นายโชเวอร์เนลมอยส์ประธานาธิบดีเฮติวัย 53 ปี ถูกลอบสังหารจนถึงแก่อสัญกรรม ที่บ้านพักประธานาธิบดีในกรุงปอร์โตแปรงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันพุธที่ 7 กรกฎาคม นายโกรโชเซฟ นายกรัฐมนตรีรักษาการแถลงเรื่องดังกล่าวว่าเป็นความจริง และตนจะทำหน้าที่รักษาการประธานาธิบดีของเฮติไปก่อน ทั้งยังประณามการกระทำดังกล่าวว่าไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อน นายโชเซฟระบุว่าผู้ก่อเหตุมีหลายคน และพบว่าบางคนพูดภาษาสเปน โดยบุกเข้าไปในบ้านพักของนายมอยส์และยิงเข้าที่ศีรษะ ส่วนภรรยาของนายมอยส์ก็ถูกยิงเช่นกัน และนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว